ครับพี่น้องครับตามกันต่อเลยครับกับบั้งไฟขวัญใจมหาชนครับแอ๊ดเทวดาครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ผลงานสิเป็นจังไดครับสิไปแบบใดครับสิไปแบบสดใสซาบซ่าหรือว่า โหดมันห้าครับลุ้นกันเลยครับ สรรพคุณไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับเจ้าของฉายาพ่อ100 วิครับพี่น้องครับ แอ๊ดเทวดา ครับปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ แอ๊ดเทวดาครับ FC แฟนบั้งไฟแสนนะครับ เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงลงจากฐานแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ เอาละครับพี่เลี้ยงลงจากฐานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แอ๊ดเทวดาครับ
48ครับ48นะ48ครับ48ครับ
ไปนะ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 ไป ดันไปดันไป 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 ดันไปดันไปดันไป สุดยอดของการเดินทางครับแอ๊ดเทวดา สุดยอดมากๆครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับ โอ้ยขึ้นเงี้ยนขึ้นงามมากๆเลยครับพี่น้องครับ เดินครับเดิน นี่นะครับเบิ้งข้อลอยพี่ครับพี่น้องครับ ครับ ครับพี่น้องครับฉายาข้อลอยวิครับแอ๊ดเทวดาครับ ครับเบิ่งข้อครับเบิ่งข้อพี่น้องครับรุ่นข้อครับ
องศาที่เขาชอบ
สบายครับสบายสบายแอ๊ดเทวดาครับมันนี้
อ่างว่างรอบแล้วเราเขาจะมาที่งานเทวดานะครับ ไปดูกันไปเบิ่งกันทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนะครับ
นี่ครับฉายาข้อลอยวีครับปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับ รอลุ้นระบบหางครับพี่น้องครับ
องศามาเป็นเป่าแล้วนะ
บินสูงมากๆครับบางนี้ครับพี่น้องครับ รอ
วันนี้มาเปลี่ยนหลายเป็นงานเทวดาของเราเป็นเปิดไว้นะครับเราเปิดของใหม่งานเป็นแบบ สมบูรณ์ทุกอย่าง
รุ่นหางครับ หางดีครับผมโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดมากๆเลยครับรุ่นหางรุ่นหาง